สวัสดีครับช่างเปรมร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องนะครับเป็น macbook pro นะครับ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ ก็ลูกค้านะครับเอาส่งเข้าพนักงานเครื่องเปิดหน้าจอสุดแล้วตัวหน้าจอดับนะครับ ก็ เครื่องนี้ ก็ อาการประจำรุ่นเลยนะครับ สายแพร backlight ทำมาสั้นเกินไป แล้วทำให้เครื่องนะครับ ไม่ภาพไม่ขึ้นนะครับก็คือเครื่องเปิดติดแต่จอไม่ขึ้นนะครับ ก็ วิธีเช็คนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงเนี่ยรุ่นที่เป็นโมเดลประมาณ ดูโมเดลหลังเครื่องอาจจะเป็นขึ้นต้นด้วย A นะครับ ตัวนี้จะเป็น A หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ช่วงนี้จะเป็นบ่อยนะครับ สายแพรเขาทำมาสั้นนะครับ แล้วทำให้ตัวสายแพรเนี่ยหักนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาตัวสายแพรครับ อันนี้คือหน้าตาสายแพร backlight นะครับ อันนี้นะครับผม มันจะทำมาสั้นไปนะครับ ก็คือดีไซน์เขาอยู่แบบนี้นะครับ ดีไซน์อยู่แบบนี้นะครับ แล้วพอเวลาเราเปิดจอเนี่ย มันก็จะดึงนะครับ ดึงตัวเนี้ยเข้าไปอย่างนี้ จนมันใช้งานบ่อยๆครับ โยกไปโยกมาครับ จนมันหักเนี่ยครับ นี่ครับ หักเลยนะครับ ก็ทำให้ภาพนะครับเวลาเราเปิดสุดเนี่ย ภาพมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ แสงไม่ออกนะครับผม อ่า ก็ วิธีการซ่อมก็คือตัดสายหัวสายนะครับ เก่าที่หักออกนะครับ แล้วก็ใช้สายใหม่เนี่ย มาทำการต่อลายเอานะครับ เหมือนอันนี้นะครับ นี่คือข้างนี้ ข้างนี้เป็นแพร backlight นะครับ ให้แสงสว่างของหน้าจอ แล้วข้างนี้จะเป็นแพรกล้องนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ คู่แผ่นใหญ่ๆนี่เป็นแพรจอนะครับผม อ่าจะซ่อมแค่แพร backlight นะครับ อาการนี้ จริงๆตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าต้องทำการแกะจอเลยนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะทำให้ฝุ่นเนี่ยเข้าไปได้นะครับ เราก็เลยทำการตัดต่อเอานะครับ จะได้ไม่ต้องทำการแกะจอนะครับ เพื่อลด ฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่ที่จะเข้าไปในจอนะครับ ทีนี้ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ก็ทำการต่อลายลวดนะครับ ทีละเส้นเลยนะครับ แล้วผมก็เทปแปะเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบเทปกันดูนะครับ ว่า เครื่องจะ ใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับผม แล้วก็ใส่น็อตล็อก บานพับจอไปก่อนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็คลายออกนะครับ เพื่อที่ทำการ ขยับจอกับตัว top case นะครับ ให้มันเสมอกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ขันยึดเลย แล้วก็ขันยึดตัวสปริงนะครับยังไม่ใช่สายแพรนะครับ ตรงนี้ จะมีน็อตข้างละสองตัวนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ จะใส่ยังไม่ยังไม่ยึดน็อตตรงนี้นะครับ สี่ตัวจะใส่ตัว ก้านไฟฟ้าเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตัว ที ห้า นะครับ เอา ตัวยึดก้านไวไฟตัวใหญ่นะครับ ยังไม่ขันแน่นนะครับ จะค่อยๆขันเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันตรงกันนะครับ ทีนี้จะมาขันน็อต ยึดตัวเล็กนะครับ ของก้านไวไฟนะครับผม น็อตจะเยอะนิดนึงนะครับ จะมีข้างละหกตัวนะครับ เป็นทั้งหมดสิบสองตัวนะครับ น็อต ไขควงในการไขน็อตตัวนี้จะเป็นไขควงเดียวกันกับที่ขัน น็อตของ ตูด iPhone นะครับ ที่แกะ iPhone โอเคน็อตกั้น Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ตัว น็อตยึดสายนะครับ สายของ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ บด Wi-Fi ได้เลย ก็ใส่ตัวแพรจอนะครับ ที่มาจากบอร์ด ก็ใส่ฝาครอบนะครับ ฝาครอบ ส่วนฝาครอบนะครับ ของสายแพรตรงนี้นะผมจะไม่ใส่กลับไปเหมือนเดิม เพราะว่า ป้องกันการมันหักอีกนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการไปยึดตรงนี้นะครับทำให้มันไม่อิสระ อาจจะทำให้การหักนะครับ มันเกิดขึ้นอีกนะครับ จึง ไม่ใส่จะดีกว่า เพราะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ต่อไปเราจะมาใส่ตัว ครอบน็อตตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้ใส่ฝาหลัง ประกบฝาหลังได้นะครับ ตรงนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้จะมาใส่ขั้วแบตนะครับ เป็นอย่างสุดท้ายเลยนะครับ ขั้วแบต แล้วก็จะใส่ตัวอันนี้ปิดกลับไปนะครับ โอเคทีนี้จะใส่ฝาหลังนะครับ ใส่ฝาหลังก็เล็งให้ตรงนะครับผมเล็งให้ตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยสไลด์เข้าไป โอเคนะครับทีนี้เราก็เปิดจอแล้วก็กด ให้หมดมันลงนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาเทสเครื่องกันดูนะครับ เครื่องก็เปิดติดเข้ามาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไป test กันนะครับ ในเรื่องของการปรับลดแสงนะครับ แล้วก็ การเปิดปิดหน้าจอนะครับผม เดี๋ยวลองปิดหน้าจอดูนะครับ เปิดขึ้นครับ ก็ไม่เป็นแล้วนะครับผมโยกจอนะครับหรือเปิดสุดก็ไม่ดับแล้วนะครับ ต่อไปเรื่องปรับลดแสงครับผม ปรับลดแสงก็ใช้ได้นะครับ เปิดสุดนะครับ แล้วก็ปิดสุด นะครับ ก็จบงานนะครับสำหรับตัวนี้ MacBook Pro นะครับ เอ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ไม่มี Touch Bar นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีเครื่อง macbook นะครับ ผมอาการคือ เปิดหน้าจอได้แค่นี้นะครับ ผมพอเปิดสุดแล้วเนี่ยหน้าจอมันดับนะครับ ผมก็ ส่งมาทางทางร้าน Smile IT Service ซ่อมให้ได้นะครับ ผมก็สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ การจองคิวนะครับ การสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ผมหน้าร้านนะครับมีทั้งหมดหกสาขานะครับ ผมสาขาสำหรับนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับผมที่รับชมครับ สวัสดีครับ